เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ติดเดี๋ยวติดกระจกครับ นี่นะครับ เป็นรูปทรงนี้ ถ้าอยากรู้ก็มาที่ร้านเฉลิมพลค้าไม้นะครับ ผมอยู่ร้านครับ ผมไม่ได้ไปไหนครับ เสร็จแล้วครับ วันนี้ติดกระจกนะครับ มือจับก็จะเป็นไม้นะครับ ส่วนภายนอก ภายนอกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีหมุดนะครับ หมุดก็ตามหมุดมาได้เลยครับ หมุดอยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ หมุด วันนี้ขึ้นโครงเหล็กนะครับ รูป